ลิเวอร์พูลจัดเต็มใช้ สาม ตราสัญลักษณ์บนชุดแข่ง อาดิดาส ซีซั่นหน้า หงส์แดงคืนสู่เหย้า อาดิดาส พร้อมลูกเล่นหลากหลายในชุดแข่ง สองพันยี่สิบห้า แฟนๆ ลิเวอร์พูลเตรียมเฮ เมื่อหงส์แดงจะกลับมาสวมชุดแข่งของ อาดิดาส อีกครั้ง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก พร้อมลูกเล่นสุดพิเศษด้วยการใช้ตราสัญลักษณ์ที่แตกต่างกัน ในชุดเหย้าชุดเยือนและชุดที่สาม หลังจากที่สโมสรประกาศความร่วมมือระยะยาวกับ อาดิดาส อย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นการกลับมาร่วมงานกันเป็นครั้งที่สาม ระหว่างที่ทั้งสองฝ่ายล่าสุดมีรายงานว่าชุดแข่งในฤดูกาลแรกจะมีความพิเศษด้วยการใช้ตราสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันในแต่ละชุด เว็บไซต์ดังได้เปิดเผยภาพจำลองของตราสัญลักษณ์ทั้งสามแบบที่จะปรากฏอยู่บนชุดแข่ง โดยชุดเหย้าจะใช้ตราสัญลักษณ์ลิเวอร์พูลเบิร์ดแบบคลาสสิก ชุดเยือนจะใช้ลิเวอร์พูลเบิร์ดในโล่ และชุดที่สามจะใช้ตราสัญลักษณ์แบบยุค เก้าสิบ ที่ทันสมัย การใช้ตราสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันในแต่ละชุดถือเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญ แต่คาดว่าจะถูกใจแฟนบอลอย่างแน่นอน เนื่องจากลิเวอร์พูลใช้เพียงลิเวอร์พูลเบิร์ดแบบคลาสสิกบนชุดแข่งมาตั้งแต่ฤดูกาลที่ สิบสอง ถึง สิบสาม เมื่อเปลี่ยนจาก อาดิดาส มาเป็น Warrior นอกจากนี้ อาดิดาส ยังเตรียมใช้โลโก้ Trefoil อันเป็นสัญลักษณ์บนเสื้อชุดแข่งที่สามของหงส์แดงอีกด้วย โดยชุดที่สามซึ่งมีสี Sea Green คาดว่าจะได้รับความนิยมอย่างมากด้วยตราสัญลักษณ์แบบยุค เก้าสิบ และการออกแบบที่สะดุดตา แม้ว่าแบบร่างสุดท้ายที่ Footy Headline นำเสนออาจจะแตกต่างจากภาพจำลองเล็กน้อย แต่คาดว่าชุดแข่งของลิเวอร์พูลกับ อาดิดาส จะออกมาในลักษณะที่คล้ายคลึงกัน นอกจากชุดแข่ง อาดิดาส ยังเตรียมเปิดตัวคอลเลกชันเรโทร โดยเริ่มต้นด้วยการนำชุดเยือนฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าห้า หนึ่งเก้าเก้าหก กลับมาผลิตใหม่สำหรับสัญลักษณ์แบบใหม่ระหว่างลิเวอร์พูลและ อาดิดาส มีรายงานว่ามีมูลค่ามากกว่า หกสิบ ล้านปอนด์ต่อฤดูกาล ซึ่งมากกว่าที่ได้รับจากไนกี้ในปัจจุบัน มาต่อกันที่คล็อปเตรียมเป็นกุญแจสำคัญดึงสามแข้งเสริมทัพลิเวอร์พูลซัมเมอร์นี้ อดีตนายใหญ่หงส์แดงผสานพลังเรดบูลเปิดทางคว้าเป้าหมายจากไลป์ซิกข่าวลือที่เคยสร้างความกังขาเมื่อเจอร์เกนคล็อปเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลโลกของเรดบูลเมื่อเดือนตุลาคมกำลังจะกลายเป็นประโยชน์มหาศาลสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ รายงานจากสื่อดังของเยอรมนีเปิดเผยว่าคล็อปเดินทางกลับไปที่ไลป์ซิกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อร่วมการประชุมวางแผนเสริมทัพสำหรับฤดูกาลหน้ากับผู้บริหารของเรดบูลและ อาร์ บี ไลป์ซิก โดยมีประเด็นสำคัญคือการหารือถึงประเภทของผู้เล่นที่ไลป์ซิกต้องการดึงตัวเข้ามาทดแทน เบนจามินเซสโก คาเทโล ลูเคบา และซาบี ซิมอน มีแนวโน้มจะย้ายมาจากทีม การประชุมครั้งนี้ถือเป็นการเปิดประตูให้กับลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง เนื่องจากว่าหงส์แดงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงผู้เล่นทั้งสามคนมาอย่างต่อเนื่อง ตลอดทั้งฤดูกาล และการที่ไลป์ซิกยอมรับว่าพวกเขาคาดหวังจะเสียผู้เล่นเหล่านี้ไป ยิ่งทำให้ริชาร์ด ฮิลฟ์ผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลมีโอกาสเจาะจงและเดินหน้าคว้าตัวผู้เล่นที่ต้องการอย่างเต็มที่ แม้ว่าลิเวอร์พูลจะต้องการผู้เล่นทั้งสามคน แต่การซื้อผู้เล่นจากทีมเดียวกันถึงสามคนในตลาดเดียว ถือเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างไรก็ตาม หงส์แดงมีประวัติการซื้อขายกับ อาร์ บี ไลป์ซิกมาแล้ว ทั้งอิบราฮิมาโคนาเต้ และโดมินิกโซบอสไลทำให้ทุกอย่างพร้อมสำหรับการเสริมทัพครั้งสำคัญ เพื่อลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า เซตโก้มีรูปร่างและพละกำลังตรงตามสเปคที่อาร์เนอ สล็อตต้องการ สำหรับกองหน้าลูเคบาจะเข้ามาทดแทนเวอร์จิล ฟานไดค์ในอนาคต และซีมอนคือผู้เล่นในแบบที่ทีมกำลังขาดแคลนอยู่ในปัจจุบัน สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเจอร์เก้น คล็อปป์ยังคงมีบทบาทสำคัญกับลิเวอร์พูลแม้จะไม่ได้คุมทีมแล้วก็ตาม